ส่วนการไม่ละกรรมฐานนั่นแหละ ชื่อว่าโคจรสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้น ผู้เจริญกรรมฐานมีขันธ์ธาตุและอายตนะเป็นอารมณ์ ควรทำการแลตรงและการแลซ้ายแลขวาด้วยอำนาจกรรมฐานของตนเท่านั้น หรือว่าผู้เจริญกรรมฐานมีกสิณเป็นต้นเป็นอารมณ์ ควรทำการแลตรงและการแลซ้ายแลขวา ด้วยอาการมีกรรมฐานเป็นสำคัญเหมือนกัน ธรรมดาอัตตาในภายใน ชื่อว่าเป็นผู้แลตรงและแลซ้ายแลขวาไม่มี แต่เมื่อเกิดความคิดขึ้นว่า เราจักแลตรง วายโยธาที่เกิดแต่จิต เมื่อจะให้วิญญาณเกิด ก็จะเกิดขึ้นพร้อมกับจิตดวงนั้นนั่นเอง ด้วยประการดังนี้ เปลือกตาหรือหนังตาข้างล่างก็จะร่นลงเบื้องล่าง เปลือกตาหรือหนังตาข้างบนก็จะเลิกขึ้นข้างบน โดยอำนาจการแผ่ขยายของวายโยธาที่เกิดแต่กิริยาของจิต ไม่มีใครที่ชื่อว่าเปิดเปลือกตาด้วยเครื่องยนต์กลไก ต่อจากนั้นไป จักขุวิญญาณจะเกิดขึ้นให้สำเร็จทัศนกิจ วงเล็บ การเห็น วงเล็บปิด ก็ความรู้ตัวดังที่พรรณนามานี้ ชื่อว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะ ในอธิการแห่งสัมปชัญญะนี้ อีกอย่างหนึ่ง ในเรื่องสัมปชัญญะนี้ พึงทราบอสัมโมหะสัมปชัญญะ แม้ด้วยอำนาจเป็นมูลปริญญา วงเล็บ การกำหนดรู้ขั้นต้น วงเล็บปิด เป็นอาคันตุกะ วงเล็บ เป็นแขก วงเล็บปิด และเป็นตาวกาลิกะ วงเล็บ เป็นไปชั่วคราว วงเล็บปิด ก่อนอื่น ควรทราบอสัมโมหะสัมปชัญญะ ด้วยอำนาจมูลปริญญาดังต่อไปนี้ ภวังค์ จิตอยู่ในภวังค์หนึ่ง อาวัชนะ การระลึกถึงอารมณ์หนึ่ง ทัศนะ การเห็นอารมณ์หนึ่ง สัมปติชนะ การรับเอาอารมณ์หนึ่ง สันติรณะ การพิจารณาอารมณ์หนึ่ง โวตทัพพะ การตัดสินอารมณ์หนึ่ง ที่เจ็ดคือชวนะหนึ่ง หน้าที่ของจิตแต่ละขณะ บรรดาจิตทั้งเจ็ดนั้น ภวังค์ ให้กิจคือเป็นเหตุแห่งอุปัติภพสำเร็จเป็นไป กิริยามโนธาตุ ครั้นยังภวังค์นั้นให้หมุนกลับ แล้วจะให้อาวัชนะกิจสำเร็จอยู่ เพราะอาวัชนะกิจนั้นดับไป จักขุวิญญาณจะให้ทัศนกิจสำเร็จเป็นไป เพราะทัศนกิจนั้นดับไป วิปากะมโนธาตุ จะให้สัมปติชนกิจสำเร็จเป็นไป เพราะสัมปติชนกิจนั้นดับไป มโนวิญญาณธาตุที่เป็นวิบาก จะให้สันติรณกิจสำเร็จเป็นไป เพราะสันติรณกิจนั้นดับไป มโนวิญญาณธาตุที่เป็นกิริยาจะให้โวตทัพพนกิจสำเร็จเป็นไป เพราะโวตทัพพนกิจนั้นดับไป ชวนะจะแล่นไปเจ็ดครั้ง บรรดาชวนะทั้งเจ็ดนั้น ถึงในชวนะแรก การแลตรงและการแลซ้ายแลขวาด้วยอำนาจความกำหนัด ความขัดเคือง และความหลงว่า นี้เป็นหญิง นี้เป็นชายจะไม่มี ในชวนะที่สองก็ดี ละถึง ในชวนะที่เจ็ดก็ดี ก็จะไม่มี แต่เมื่อวิถีจิตเหล่านี้แตกดับเป็นไปแล้ว ด้วยอำนาจจิตดวงแรกจนถึงจิตดวงสุดท้าย เหมือนทหารในสนามรบ การแลตรงและการแลซ้ายแลขวา ด้วยอำนาจความกำหนัดเป็นต้นว่า นี้เป็นหญิง นี้เป็นชาย ก็จะมี พึงทราบอสัมโมหะสัมปชัญญะ ด้วยอำนาจเป็นมูลปริญญา ในอิริยาบถบันนี้ ดังที่พรรณนามานี้ก่อน ก็เมื่อรูปปรากฏในจักษุทวารแล้ว ต่อจากภวังคจลนะ วงเล็บ ภวังค์ไหว วงเล็บปิด ไป เมื่อวิถีจิตมีอวัชนะเป็นต้น เกิดขึ้นแล้วดับไปด้วยอำนาจทำกิจของตนให้สำเร็จ ในที่สุด ชวนะก็จะเกิดขึ้น ชวนะนั้นจะเป็นเหมือนชายที่เป็นแขกของวิถีจิตมีอวัชนะเป็นต้นที่เกิดขึ้นก่อน มาเยี่ยมถึงประตู คือตา วงเล็บ จักขุทวาร วงเล็บปิด ที่เท่ากับเป็นเรือน แม้เมื่อวิถีจิตมีอวัชนะเป็นต้น ไม่กำหนัด ไม่ขัดเคือง ไม่ลุ่มหลงในจักขุทวาร ที่เท่ากับเป็นเรือนของอวัชนะเป็นต้น ชวนะนั้นจะกำหนัด จะขัดเคือง จะลุ่มหลงก็ไม่ถูก เหมือนกับชายที่เป็นแขกเข้าไปขออะไรบางอย่างที่เรือนคนอื่น เมื่อเจ้าบ้านนั่งนิ่ง จะทำการบังคับก็ไม่ถูก ฉะนั้น พึงทราบอสัมโมหะสัมปชัญญะ โดยเป็นเสมือนแขก ดังที่พรรณนามานี้ อนึ่ง จิตมีโวตะถัพพนะเป็นที่สุด ที่เกิดขึ้นในจักขุทวารเหล่านี้ จะแตกดับไปในที่นั้นๆนั่นแหละ พร้อมกับสัมปยุตตธรรม จะไม่ประจวบกันเลย เพราะฉะนั้นจิตนอกนี้จึงเป็นไปชั่วคราวเท่านั้น ในข้อนั้น ผู้ศึกษาควรทราบอสัมโมหะสัมปชัญญะ โดยความเป็นไปชั่วคราวอย่างนี้ว่า ในเรือนหลังเดียวกัน เมื่อคนตายกันหมดแล้ว คนเดียวที่ยังเหลืออยู่ ซึ่งธรรมดาก็จะตายไปอีกในไม่ช้าเหมือนกัน ชื่อว่าจะยังมีความร่าเริงในการฟ้อนและการร้องรำเป็นต้นไม่ถูก ฉันใด เมื่ออาวัชนะจิตเป็นต้นที่สัมปยุตแล้วในทวารเดียวกัน แตกดับไปในที่นั้นๆนั่นเอง แม้ชวนะจิตที่ยังเหลืออยู่ ซึ่งก็จะมีการแตกดับไปเป็นธรรมดาภายในไม่ช้าเหมือนกัน ชื่อว่าจะยังมีความร่าเริงอยู่ ด้วยอำนาจความกำหนัด ความขัดเคือง และความลุ่มหลง ไม่ถูกแล้ว ฉันนั้นเหมือนกัน เออก็อีกอย่างหนึ่ง พึงทราบอสัมโมหะสัมปชัญญะนี้ โดยการพิจารณาขันธ์ อายตนะ ธาตุและปัจจัยดังต่อไปนี้ อธิบายว่า ในคำว่าขันธ์เป็นต้นนี้ ทั้งจักษุทั้งรูป ชื่อว่ารูปขันธ์ การเห็น ชื่อว่าวิญญาณขันธ์ การเสวยอารมณ์ที่สัมปยุตด้วยวิญญาณขันธ์นั้นชื่อว่าเวทนาขันธ์ การจำได้หมายรู้ชื่อว่าสัญญาขันธ์ ธรรมีผัสสะเป็นต้น ชื่อว่าสังขารขันธ์ ในเพราะขันธ์เหล่านี้มาประจวบกันเข้า การแลตรงและการแลซ้ายแลขวาจึงปรากฏ เมื่อการแลตรงและการแลซ้ายแลขวาปรากฏอยู่ด้วยอำนาจเบญจขันธ์นั้น แล้วจะมีใครสักคนมาแลตรง จะมีใครสักคนมาแลขวาเล่า อีกประการหนึ่ง จักษุชื่อว่า จักขวายตนะ รูป ชื่อว่ารูปายตนะ การเห็น ชื่อว่ามนายตนะ สัมปยุตตธรรมทั้งหลาย มีเวทนาเป็นต้น ชื่อว่าธรรมายตนะ ในเพราะอายตนะสี่เหล่านั้นมาประจวบกันอย่างนี้นั่นแหละ การแลตรงและการแลซ้ายแลขวาจึงปรากฏ เมื่อการแลตรงและการแลซ้ายแลขวาปรากฏด้วยอำนาจอายตนะสี่อยู่นั้น แล้วจะมีใครสักคนมาแลตรง จะมีใครสักคนมาแลซ้ายแลขวาเล่า อีกประการหนึ่ง จักษุชื่อว่าจักขุธาตุ รูปชื่อว่ารูปธาตุ การเห็นชื่อว่าจักขุวิญญาณธาตุ เวทนาเป็นต้นที่สัมปยุตด้วยจักขุวิญญาณธาตุนั้น ชื่อว่าธรรมธาตุ ในพระธาตุแปดเหล่านี้มาประจวบกันอย่างนี้ การแลตรงและการแลซ้ายแลขวาจึงปรากฏ เมื่อการแลตรงและการแลซ้ายแลขวาปรากฏด้วยอำนาจธาตุสี่อยู่นั้น แล้วจะมีใครสักคนมาแลตรง จะมีใครสักคนมาแลซ้ายแลขวา อีกประการหนึ่ง จักษุเป็นนิสยปัจจัย รูปเป็นอารมณปัจจัย อาวัชนะเป็นอนันตระปัจจัย สมนันตระปัจจัย อุปนิสัยปัจจัย นัตถิปัจจัย และวิคตะปัจจัย อาโลกะ วงเล็บ แสงสว่าง วงเล็บปิด เป็นอุปนิสยปัจจัย เวทนาเป็นต้น เป็นสหชาตปัจจัย ในเพราะปัจจัยเหล่านั้นประจวบกันอย่างนั้น การแลตรงและการแลซ้ายแลขวาจึงปรากฏ เมื่อการแลตรงและการแลซ้ายแลขวาปรากฏด้วยอำนาจปัจจัยอยู่นั้น แล้วจะมีใครสักคนมาแลตรง จะมีใครสักคนมาแลซ้ายแลขวาเล่า พึงทราบอสัมโมหะสัมปชัญญะ แม้โดยการพิจารณาขันธ์ อายตนะ ธาตุ และปัจจัย ในการแลตรงและแลซ้ายแลขวานี้ ดังที่พรรณนามานี้แหละ บทว่า สัมมิญชิเต ปสาริเต ได้แก่ในการคู้เข้าและเหยียดข้อพับ วงเล็บ ศอก เข่า วงเล็บปิด ออกไป บรรดาสัมปชัญญะทั้งสี่นั้น การไม่ทำการคู้เข้าและการเหยียดออกไปด้วยอำนาจจิต วงเล็บ ความคิด วงเล็บปิด อย่างเดียว แต่พิเคราะห์ดูผลได้ผลเสีย เพราะมีการคู้เข้าและเหยียดมือหรือเท้าออกไปเป็นปัจจัยแล้ว เลือกเอาแต่ประโยชน์ ชื่อว่า สาตถกะสัมปชัญญะ ในการคู้เข้าและเหยียดออกไปนั้น พึงทราบการพิเคราะห์ถึงผลเสียอย่างนี้ว่า เมื่อเธอคู้มือหรือเท้าเข้ามาวางไว้นานๆ หรือเหยียดมือหรือเท้าออกไปวางไว้นานๆ เวทนาจะเกิดขึ้นทุกๆครั้ง จิตก็จะไม่ได้อารมณ์เลิศอันเดียว ไม่เป็นสมาธิ กรรมฐานก็จะล้มเหลว เธอจะไม่ได้บรรลุคุณวิเศษ แต่เมื่อคู้เข้าพอเหมาะ เหยียดออกไปพอดี เวทนาจะไม่เกิดขึ้นเลย จิตจะเป็นเอกัคคตา กรรมฐานก็จะถึงความเจริญ เธอจะได้บรรลุคุณวิเศษ ส่วนการที่เมื่อปัจจัยแม้มีอยู่ พระโยคาวจรยังพิเคราะห์สถานที่ที่เป็นสปายะและไม่เป็นสปายะ แล้วเลือกเอาสถานที่ที่เป็นสปายะ ชื่อว่า สัปปายะสัมปชัญญะ ในสัปปายะสัมปชัญญะมีนัยยะดังต่อไปนี้ ทราบมาว่า ภิกษุหนุ่มๆพากันสวดมนต์ที่ลานพระเจดีย์ใหญ่ เบื้องหลังของภิกษุเหล่านั้น ภิกษุณีสาวๆกำลังฟังธรรมกัน ในจำนวนภิกษุเหล่านั้น ภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งเหยียดมือออกไปถูกกายภิกษุณี แล้วได้กลายเป็นคฤหัสถ์ไปเพราะเหตุนั้นนั่นเอง ภิกษุอีกรูปหนึ่ง เมื่อเหยียดเท้าออกไป ได้เหยียดไปที่ไฟ ไฟไหม้เท้าถึงกระดูก อีกรูปหนึ่ง เหยียดไปที่จอมปลวก ท่านถูกงูพิษกัด อีกรูปหนึ่ง เหยียดไปที่ด้ามกลด งูเห่าปีแก้วกัดท่าน เพราะฉะนั้น เมื่อจะเหยียดเท้า ก็อย่าเหยียดไปในที่ที่ไม่เป็นสัปปายะเช่นนี้ ควรเหยียดไปในที่ที่เป็นสัปปายะ นี้เป็นสัปปายะสัมปชัญญะในอิริยาบถปถบันนี้ ส่วนโคจรสัมปชัญญะควรแสดงด้วยเรื่องพระมหาเถระ เรื่องพระมหาเถระ เล่ากันมาว่า พระมหาเถระนั่งในที่พักกลางวัน เมื่อจะสนทนากับเหล่าอันเตวาสิก ได้กำมือเข้าแล้วแบออกอย่างเดิม จากนั้นจึงค่อยๆกำเข้าอีก เหล่าอันเตวาสิกได้เรียนถามท่านว่า ใต้เท้าขอรับ เหตุไฉนใต้เท้าจึงกำมือเข้าอย่างเร็ว แล้วกลับแบไว้อย่างเดิม จากนั้นจึงค่อยๆกำเข้าอีก พระมหาเถระตอบว่า คุณ ตั้งแต่ผมเริ่มใส่ใจกรรมฐาน ผมไม่เคยละกรรมฐานแล้วกำมือเลย แต่บัดนี้ผมจะพูดกับพวกคุณ ได้ละกรรมฐานแล้วจึงกำมือ เพราะฉะนั้นผมจึงได้แบมือออกไปตามเดิม แล้วค่อยๆกำเข้าอีก อันเตวาสิกทั้งหลายกราบเรียนว่า ดีแล้วขอรับใต้เท้า ธรรมดาภิกษุควรจะเป็นแบบนี้ แม้ในอิริยาบถปถบันนี้ การไม่ละกรรมฐานพึงทราบว่า ชื่อว่าโคจรสัมปชัญญะด้วยประการฉะนี้ ไม่มีอะไรภายในที่ชื่อว่าอัตตา คูเข้ามาหรือเหยียดออกไปอยู่ แต่การคูเข้าและเหยียดออก มีได้โดยการแผ่ขยายของวายโยธาตุที่เกิดแต่กิริยาจิต มีประการดังที่กล่าวมาแล้ว เหมือนการเคลื่อนไหวมือและเท้าของหุ่น โดยการชักด้วยเชือก เพราะฉะนั้น ก็การกำหนดรู้ดังที่กล่าวมานี้ พึงทราบเถิดว่า ชื่อว่ามีอสัมโมหะสัมปชัญญะในอิริยาบถปถบันนี้ การใช้ผ้าสังฆาติและผ้าจีวร โดยการนุ่งการห่ม การใช้บาตรโดยการรักษาเป็นต้น ชื่อว่าธารณะ ในคำว่า สังฆาติปัตตะจิวรธารเนนี้ การได้อามิตรของภิกษุผู้นุ่งและห่มแล้ว เที่ยวไปบิณฑบาต และประโยชน์มีประการดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้นั่นแหละ โดยนัยยะมีอาทิว่า สีตัสสะปฏิฆาตายะ วงเล็บเพื่อบำบัดหนาว วงเล็บปิด ชื่อว่าประโยชน์ในการครองผ้าสังฆาติและผ้าจีวรนั้น ผู้ศึกษาควรเข้าใจสาตถะสัมปชัญญะด้วยสามารถแห่งประโยชน์นั้นก่อน ส่วนจีวรเนื้อละเอียดเป็นสัปปายะของผู้มีปกติร้อน วงเล็บขี้ร้อน วงเล็บปิด และผู้มีกำลังน้อย แต่จีวรเนื้อหยาบหนาเป็นสัปปายะของผู้มีปกติหนาวมาก วงเล็บขี้หนาว วงเล็บปิด ผิดไปจากนี้ก็ไม่เป็นสัปปายะ จีวรเก่าไม่เป็นสัปปายะของใครๆเลย เพราะมันทำความกังวลใจให้ท่าน โดยให้ความข้องใจเป็นต้น ผ้าจีวรชนิดชิ้นเดียว วงเล็บ ไม่ได้ตัดให้เป็นขัน วงเล็บปิด และผ้าเปลือกไม้เป็นต้น ที่เป็นที่ตั้งแห่งความโลภก็อย่างนั้น เพราะผ้าเช่นนั้นทำอันตรายแก่การอยู่โดดเดี่ยวในป่า หรือทำอันตรายถึงแก่ชีวิตก็มี และโดยตรงแล้ว ผ้าจีวรผืนใดที่เกิดขึ้น วงเล็บ ได้มา วงเล็บปิด ด้วยอำนาจมิจฉาชีพ มีการทำนิมิตเป็นต้น และจีวรใดเมื่อท่านใช้อยู่ อกุศลธรรมเจริญขึ้น กุศลธรรมเสื่อมลง จีวรนั้นเป็นอสัปปายะ แต่จีวรที่ผิดแผกไปจากนี้เป็นสัปปายะ ในสัมปชัญญะบันนี้ ผู้ศึกษาพึงเข้าใจสัปปายะสัมปชัญญะด้วยอำนาจของจีวรนั้น และโคจรสัมปชัญญะด้วยอำนาจการไม่ละทิ้งกรรมฐานเลย ไม่มีอะไรที่ชื่อว่าอัตตาในภายในของภิกษุผู้ห่มจีวรอยู่ มีแต่การห่มจีวร โดยการแผ่ขยายของวายโยธาตุที่เกิดแต่กิริยาของจิต มีประการดังที่กล่าวแล้วเท่านั้น บรรดาจีวรและกายทั้งสองอย่างนั้น ถึงจีวรก็ไม่มีความตั้งใจ ถึงกายก็ไม่มีความตั้งใจ จีวรก็ไม่รู้ว่าเราห่มกาย ถึงกายก็ไม่รู้ว่าจีวรห่มเรา ธาตุทั้งหลายเหล่านั้นปกคลุมกลุ่มธาตุไว้ เหมือนเอาผ้าเก่า ห่อรูปคือคัมภีร์ เพราะฉะนั้น ได้จีวรที่ดีแล้วก็ไม่ควรทำความดีใจเลย ได้ไม่ดีก็ไม่ควรเสียใจ อธิบายว่า คนบางพวกพากันสักการะ นาค จอมปลวก เจดีย์และต้นไม้เป็นต้น ด้วยดอกไม้และของหอมและผ้าเป็นต้น แต่คนบางเหล่าทำสิ่งที่ไม่ใช่สักการะ เช่นถ่ายอุจจาระปัสสาวะรด เอาโคลนทา เอาท่อนไม้ตี และศัสตราประหารเป็นต้น นาค จอมปลวก และต้นไม้เป็นต้น จะไม่ทำความยินดียินร้ายด้วยสักการะหรืออสักการะนั้นฉันใด ภิกษุก็เช่นนั้นเหมือนกัน ได้จีวรดีแล้ว ก็ไม่ควรทำความดีใจ ได้ไม่ดีก็ไม่ควรเสียใจ ในสัมปชัญญะบัณนี้ ผู้ศึกษาควรเข้าใจอสัมโมหะสัมปชัญญะ ด้วยอำนาจการพิจารณาที่เป็นไปแล้ว ดังที่พรรณนามานี้เทอญ